เนี่ยเมล็ดผักชี เพื่อนๆคนไหนอยากได้ไปปลูก เอาไว้กิน แล้วก็เมล็ดพันธุ์ต่างๆ เราก็มี เพื่อนคนไหนอยากได้ หรืออยากปลูก คอมเมนต์มาเลยจ้ะ เราแจกฟรี เราให้ มันออกเยอะ เมล็ดผักชี ทำได้หลายอย่าง ทำได้หลายเมนูนะจ๊ะ ปลูกง่ายจ้ะเพื่อนๆ ผักสวนครัวเราปลูกเองกินเอง เม็ดหอม ใบก็กินได้จ้ะ แตกกอดีด้วย มีหลายพันธุ์ มีหลายอย่างให้เลือก เพื่อนๆคนไหนอยากได้หรือสนใจ มาได้เลยจ้ะ แจกฟรีจ้ะ แก่กำลังดีจ้ะ ลงปลูกได้เลย หรือไปทำเครื่องพะโล้ก็อร่อยนะจ๊ะเพื่อนๆ พอลดรายจ่ายเพิ่มรายได้จ้ะ เรามีเมล็ดพันธุ์เราแบ่งปันให้เพื่อนๆนะจ๊ะ